สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนครับ วันนี้ร้านจั่นเจาพระเครื่องมีพระบ้านๆมาแบ่งปันครับ ดูแล้วชอบหรือพี่ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับ องค์ไหนชอบองค์ไหนสามารถโทรมาปิดก่อนได้ที่เบอร์ 0906930507 หรือจะเป็นที่ ID Line PAO041238 ร้านเรามีบริการเก็บปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้ร้านจั่นเจาพระเครื่องนะพี่ วันนี้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันให้นะครับ มาเริ่มกันองค์แรกเลยนะพี่ค่อยๆดูกันไปนะพี่นะ ชอบองค์ไหนก็โทรมาได้เลยนะพี่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ จะโทรหรือจะทักมาก็ได้นะพี่นะ มาชมองค์ที่หนึ่งเลยครับ พระผงของขวัญปากน้ำพี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ พระผงของขวัญปากน้ำพี่เคลือบแลกเกอร์อย่างดีเลยพี่ นี่พี่ เก่าๆเลยพี่ พระผงปากน้ำรุ่นหนึ่งพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ พระผงปากน้ำองค์นี้ผมขอ300 บาทพี่300 บาท เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออินวัดโบสถ์พี่ หลวงพ่ออินวัดโบสถ์นี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ นี่พี่พ่ออินวัดโบสถ์หน้าคมๆเลยพี่ นี่ครับ สวยๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ หลวงพ่ออินวัดโบสถ์เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ นี่พี่ดูครับหลวงพ่ออินวัดโบสถ์สวยๆคมๆเลยพี่ เหรียญนี้ผมขอ400พี่400 บาท ต่อมาครับเป็นพระปิดตาพี่หลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรีนี่พี่ เก่าๆเลยพี่ นี่พี่ปิดตาพ่อยิ้ม จังหวัดกาญจนบุรีนะพี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ นี่พี่ ปิดตาพ่อยิ้มนะพี่ ปิดตาพ่อยิ้มผมขอ300พี่ขอ300 บาท เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่วัดสแกพี่ จังหวัดอยุธยา 2531นี่พี่สวยๆเลยพี่เหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่วัดสแกนะพี่ นี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ครับวัดสะแกนี่พี่ นครศรีอยุธยานี่พี่ นี่พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับหลวงปู่ดูวัดสะแกนี่พี่ ปู่ดูวัดสะแกผมขอ400 บาทพี่ขอ400 บาท เหรียญต่อมาเลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มพี่ หลวงพ่อแช่มวัดนายางนี่พี่ สวยๆเลยพี่ นี่ครับห่วงเชื่อมนะพี่ ครับเก่าๆเลยพี่ดูครับ นี่พี่หลวงพ่อแช่มนะพี่ วัดนายางนี่พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ ดูครับ นี่ครับพี่ดูครับพี่ นี่ครับห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่พี่ สวยครับพี่สวยเหรียญนี้ผมขอ400พี่400 บาท ต่อมาเป็น25 ศตวรรษครับพี่ บล็อกไม่มีเข็มนะพี่นี่สวยๆเลยพี่ ปี2005นะครับ นี่พี่25 ศตวรรษนี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ นี่พี่25สวยๆเลยพี่ นี่พี่บล็อกไม่มีเข็มนะครับปี2005พี่สวยๆเลยครับ ดูครับ นี่ครับ25 ศตวรรษนะพี่สวยๆเลยพี่ผมขอ400พี่ขอ400 บาท ต่อมาเป็นพระสมเด็จพี่พระสมเด็จวัดระฆังนะพี่ ครับสมเด็จวัดระฆังสวยๆเลยพี่นี่ครับ นี่พี่สมเด็จวัดระฆังเกตทะลุซุ้มเลยนะพี่นะ นี่พี่สวยๆเลยพี่ เนื้อแตกลายงาเลยพี่นี่ครับ เก่าๆเลยพี่ สมเด็จวัดระฆังนะพี่นะนี่ครับ พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ สมเด็จวัดระฆังผมขอ400 บาทพี่ ขอ400 บาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณพี่เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นโยนสะนะพี่นะ รุ่นโยนสะปี17นี่พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ หลวงพ่อคูณนะพี่ปริสุทธโธนะพี่รุ่นโยนสะนะพี่นะต่อโค้ด นี่พี่ตรงสังคตินะพี่นะวัด บ้านไร่นะพี่นครราชสีมาเลยพี่มีรอยจานซ้ายขวาเลยพี่สวยๆเลยพี่ นี่ครับพ่อคูณพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ครับ สวยๆเลยพี่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเหรียญนี้ผมขอ400 บาทพี่ขอ400 บาท ต่อมาครับเป็นเต่า หลวงปู่หลิวพี่นี่ครับรุ่นสุขใจนี่พี่ เต่าปู่หลิวนะพี่ รุ่นสุขใจนะพี่ พี่สวยๆเลยพี่เต่าปู่หลิวนี่พี่ นี่ครับ วัดไร่แตงทองพี่รุ่นสุขใจนี่พี่ ต่อโค้ดซ้ายขวาเลยพี่นี่ครับสวยๆเลยพี่ นี่ครับพี่ หลวงปู่หลิวพี่ เก่าๆสวยๆเลยครับ นี่ครับพี่ นี่ครับเต่าหลวงปู่หลิวผมขอ400พี่ผมขอ400 บาท เหรียญต่อมาพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงพี่นี่ครับ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะพี่นะเหรียญสี่เหลี่ยมหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนพี่ปี2470นี่พี่ พ่อพวงวัดหนองกระโดนนี่พี่คมๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่พี่ สวยครับพี่สวยเลยครับ นี่พี่ นี่ครับหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะพี่2470นี่พี่ สวยเดิมเลยพี่หลวงพ่อพวงก็400พี่ขอ400 บาท เหรียญต่อมาเป็นเหรียญใบโพนะพี่พระพุทธชินสี วัดบวรนะพี่นี่เหรียญใบโพนะพี่ปี2440พี่ สวยๆเลยครับเหรียญใบโพนี่พี่ นี่ครับ วัดบวรพี่เก่าๆสวยๆคมๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ สวยๆคมๆเลยพี่ นี่พี่ สวยพี่สวยครับ นี่ครับ พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ เหรียญพระพุทธชินสีนี่พี่ผมขอ400พี่ ขอ400 บาทครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียพี่พ่อเอียวัดบ้านด่านนี่ครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนี่สิสวยๆเลยพี่ สวยๆคมๆเลยครับดูหน้านี่พี่ใบหน้าคมๆเลยพี่ นี่ครับ ดูครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนี่พี่สวยๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ สวยพี่สวยครับ นะครับ ด้านหลังนี่พี่ เก่าๆสวยๆยันคมๆเลยพี่ นี่ครับ พี่คมๆเลยพี่ นี่ครับหลวงพ่อเอียผมขอ400พี่ขอ400 บาทต่อมาครับเป็นใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วพี่หลวงปู่แพ้วปวโลนี่พี่ รุ่นพิเศษนะพี่25นี่พี่25อะไรนะพี่2547นะพี่ ปลอดภัยนะพี่ปลอดภัยใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วนะพี่ นี่ครับ นี่พี่ สวยๆเลยพี่ตอกโค้ดชัดเจนนะครับใบหน้าดวงตาชัดนะพี่นะ นี่ครับ หลวงปู่แพ้วนี่พี่สวยๆคมๆกันเลยพี่ นี่ครับ นี่พี่ สวยพี่นี่ครับ ปลอดภัยครับวัดกำแพงแสน2547นี่พี่เก่าๆสวยๆหลวงปู่แพ้ว ผมขอ400พี่400 บาท เหรียญต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่ หลวงพ่อกันวัดพระญาตินะพี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่พิมพ์เสี้ยนตองนะพี่นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยหลวงพ่อกันนะพี่ นี่ครับ2469นะพี่นี่สวยๆกันเลยพี่ นี่ครับดูครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่หลวงพ่อกันนะพี่ นี่พี่ พิมพ์เสี้ยนตองนะพี่ดูเสี้ยนนี่ คมชัดเลยพี่เต็มหลังเหรียญเลยพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่หลวงพ่อกันนะพี่ผมขอ400 บาทพี่400 บาท ต่อมาครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินพี่ นี่ครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่พี่ปี2515นี่พี่สวยๆเลยพี่ จอบเล็กพ่อเงินนี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยครับ นี่ครับดูครับ นี่พี่ จอบเล็กพ่อเงินนี่พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่พี่ นี่ครับเก่าๆสวยๆหลวงพ่อเงิน2515นี่พี่ จอบเล็กผมขอ500พี่ผมขอ500 บาท เหรียญต่อมาพี่เป็นเหรียญนี่ครับจอบใหญ่พี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินพี่ ปี2515เหมือนกันพี่นี่ครับ สวยๆเลยพี่ จอบใหญ่พ่อเงินนี่พี่ คมๆเลยพี่นี่ครับ สวยๆคมๆเลยพี่นี่ครับ นี่พี่ จอบใหญ่พ่อเงินพี่นี่ครับ สวยพี่สวยเลยครับ นี่ครับ นี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ สวยพี่สวยเดิมนะครับหลวงพ่อเงิน นี่ครับหลวงพ่อเงิน ปี2515ครับขอโทษทีพี่ขอ2515เหรียญหลวงพ่อเงินผมขอ500พี่500 บาท ต่อมาครับเป็นเหรียญแปะลงสีพี่แปะลงสี รุ่นหนึ่งนี่พี่ครับ ท่านอาจารย์โง่กิมโคยนี่พี่ ปี19นี่พี่จังหวัดปทุมธานีพี่ นี่ครับเก่าๆสวยๆหน้าคมๆเลยพี่ ดวงตาชัดๆนี่ครับไฟชัดๆเลยพี่นี่เก่าๆสวยๆตัวหนังสือเป็นแท่งเลยพี่นี่ครับ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ เนี่ยพี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ สวยเลยพี่สวยครับดูใบหน้านี่ครับคมๆเลยพี่นี่ครับ เหรียญนี้ผมขอ500พี่500 บาท ต่อมาครับเป็นเหรียญอาจารย์ฝั้นพี่อาจารย์ฝั้นอาจารย์โลนี่พี่รุ่น9นะครับ เก่าๆเลยพี่ นี่ครับอาจารย์ฝั้นนี่พี่สวยๆเลยพี่ นี่พี่ อาจารย์ฝั้นอาจารย์โลนี่พี่ครับ สวยๆเลยพี่ นี่ครับ พี่ สวยๆเลยพี่ นะครับดูครับ สวยเลยครับพี่สวยสวยเดิมครับ อาจารย์ฝั้นผมขอ500พี่500 บาทเหรียญต่อมาครับก็เหรียญอาจารย์ฝั้นเหมือนกันพี่แต่คนละสีครับ รุ่น9เหมือนกันพี่สวยๆเลยครับพี่สวยเหมือนกันเลยพี่ นี่ครับ สวยๆคมๆเลยพี่นี่ครับดูครับ ดูพี่นี่ คมๆเลยพี่ นี่ครับ อาจารย์ฝั้นนะพี่อาจารย์ฝั้นอาจารย์โลพี่ สวยๆเลยพี่นี่ครับดูครับ นี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่อาจารย์ฝั้นผมขอ500 บาทครับ500 บาทเหรียญต่อมาพี่เป็นเหรียญ อาจารย์นำครับอาจารย์นำวัดดอนศาลาพี่จังหวัดพัทลุงนี่พี่2519นี่พี่ คมๆเลยพี่เหรียญนี้ เนี่ยครับอาจารย์นำใบหน้าคมๆเลยพี่ ดอนศาลาเลยพัทลุงอายุ85 ปีพ.ศ. 2519เลยพี่ สวยๆเลยพี่ นี่ครับคมเลยพี่ คมชัดมากเลยครับหน้า นี่ครับ พี่ด้านหลังเหรียญพี่คมๆเลยพี่ยันคมๆเลยพี่นี่ครับ สวยพี่สวยครับ นี่ครับเหรียญอาจารย์นะผมขอ500 บาทพี่500 บาท เหรียญต่อมาพี่เป็นเหรียญพ่อท่านเขียวนี่พี่ วัดหลงมนพี่ปี2513ครับ สวยๆเหมือนกันพี่เหรียญนี้ครับ นี่พี่พ่อท่านเขียวนี่พี่สวยๆเลยพี่ ใบหน้านี่พี่คมๆเลยพี่ เม็ดตานี่ก็ยังชัดอยู่นะครับเห็นครับ จมูกโด่งๆเลยพี่พ่อท่านเขียวเลยพี่ สวยพี่สวยครับ นี่ครับ นี่พี่ด้านหลัง สวยๆคมๆเลยพี่นี่ครับวัดหลงมนปี2513นี่พี่ สวยๆเลยพี่นี่ครับ นี่พี่ ก็เก่าสวยๆเลยพี่พ่อท่านเขียววัดหลงมนผมขอ500พี่500 บาท เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมาครับหลวงพ่อมาวัดหาดสูงนี่พี่ เหรียญนี้ก็สวยเหมือนกันนะพี่พ่อมาวัดหาดสูงนี่พี่ เหรียญนี้น่าจะปราจีนบุรีนะพี่นะ นี่ครับ นี่พี่พ่อมาหาดสงนี่ดวงตายังมีชัดอยู่นะพี่นะ นี่ครับสวยๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ สวยพี่สวยเลยครับ นี่ครับ สวยนะพี่พ่อมาเลยพี่ พ่อมาวัดหาดสูงนะพี่สวยๆเลยพี่นี่ครับ นี่ สวยครับพี่พ่อมาวัดหาดสูงผมขอ500พี่ขอ500 บาท ต่อมาเป็นชินราชพี่เหรียญชินราชนมโตหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ นี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ ชินราชนี่ครับ นี่พี่ สวยๆเลยพี่นี่ครับขอบปิ้นๆเลยนี่พี่ สวยครับสวยพี่องค์นี้สวยครับ นี่ครับดูครับคมๆเลยพี่ นี่พี่สวยๆเลยพี่ เหรียญชินราชพี่ สวยๆเลยครับ นี่ครับดูครับพี่ สวยๆคมๆเลยครับชินราชนมโตหลวงปู่สุขผมขอ500พี่ขอ500 บาท เหรียญต่อมาครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วพี่พ่อแก้ววัดเครือวันนี่พี่ หลังเป็นพระปิดตานะครับลาภผลพูน ทวีมีสุขพี่2434นี่พี่ ที่ระลึกงานกฐิน วัดปากทะเลเพชรนี่พี่สวยๆเลยพี่ พี่ สวยคมเลยพี่นี่ครับดูหน้าคมๆเลยพี่ นี่ครับพี่ สวยครับ นี่พี่ สวยๆพี่พ่อแก้ววัดเครือวันนะพี่นะ นี่พี่ ด้านหลังเป็นพระปิดตานะพี่นี่ครับ ที่ระลึกงานกฐินวัดปากทะเลเพชรนะพี่ นี่พี่ ลาภผลพูนทวีมีสุข2434นี่พี่สวยๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆเลยครับพี่ นี่ครับ นี่พี่หน้าคมๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ เหรียญนี้ผมขอ500พี่ขอ500 บาท ต่อมาครับเป็นเหรียญพ่อลุ่งพี่ นี่พี่เหรียญหลวงพ่อลุ่ง วัดบางแหวนนะพี่หลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กนะพี่ ปี2005นะพี่สวยๆเลยพี่ นี่พี่ พ่อลุ่งวัดบางแหวนนี่พี่ สวยๆคมๆเลยพี่เขาคมๆเลยครับ ในเหรียญนี้เขียนพ่อลุงนะพี่นะนี่ครับ สวยๆเลยพี่ นี่พี่ สวยครับสวยนี่พี่ เก่าๆสวยๆคมๆเลยพี่ปี2005พ่อลุงเขาเหล็กนะพี่ เหรียญนี้ผมขอ500พี่500 บาทเหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อสดเลย นี่พี่หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรีนี่พี่ สวยๆเหมือนกันพี่ นี่ครับหลวงพ่อสด นี่พี่ พระมงคลเทพมุนีนี่พี่ สวยๆเลยพี่นี่ครับ สวยๆคมๆเลยพี่ใบหน้าคมๆเลยครับนี่ครับ นี่พี่ สวยพี่สวยหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ นี่พี่ เหรียญหลวงพ่อสดผมขอ500พี่500 บาท เหรียญต่อมาครับนี่ครับ หลวงพ่อสุขพี่ ธรรมโชโตนี่ สวยๆเลยวัดโพทรายทองนะครับ หลวงพ่อสุขนี่พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่พี่ สวยเดิมนะครับพี่นี่ครับ สวยพี่ครับนี่ดูครับ สวยๆคมๆเลยพี่ยันยังคมๆอยู่เลยเนี่ยพี่นะนี่ตัวหนังสือเป็นแท่งคมๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ นี่ครับ วัดโพทรายทองนะพี่นี่ พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ หลวงพ่อสุขธรรมโชโตนะพี่เหรียญนี้ผมขอ500พี่500 บาท เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่ ปี2484เนี่ยพี่สวยๆเหมือนกันครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเนี่ยพี่ ลาภผลพูนทวีนี่พี่สวยๆเลยพี่ นี่ครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนี่พี่คมๆเลยพี่ใบหน้าคมๆชัดๆเลยพี่ สวยๆเลยพี่ นี่ครับ ใบหน้าคมๆชัดๆเลยพี่นี่ครับ นี่พี่ สวยๆเลยพี่นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมผมขอ500พี่ขอ500บาทเหรียญต่อมาเป็นเหรียญนี่พี่กองพันลำปางหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่สำนักสุสานไตรลักษณ์นี่พี่ปี17นี่พี่ สวยๆเลยพี่หลวงพ่อเกษมเขมโกจังหวัดลำปางนะพี่นี่ครับ สวยๆเลยพี่นี่ครับ หน้าคมๆเลยพี่ คมๆสวยๆเลยพี่หลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่เหรียญกองพันลำปางนะพี่นะสวยๆเลยครับ นี่ครับ สำนักสุสานไตรลักษณ์นะพี่สวยๆเลยพี่ต่อโค้ดด้านหลังนะพี่ นี่ครับ หลวงพ่อเกษมนะพี่ใบหน้าคมๆเลยครับนี่ หลวงพ่อเกษมผมขอ500พี่ขอ500บาทเหรียญต่อมาพี่เป็นเหรียญ ไหว้ครูนะพี่เหรียญไหว้ครูพ่อแก่นะพี่ ปี2513นะพี่ ข้างบนตีว่าสสสนะพี่ข้างหลังเป็นตะโพนนะพี่ นี่พี่สวยๆเลยพี่เหรียญไหว้ครูนะพี่พ่อแก่ นี่ครับ สวยๆคมๆเลยพี่นี่ครับ นี่พี่ สวยพี่สวยมากเลยพี่นี่ครับคมเลยครับ สวยเลยครับ นี่ครับสสสนะพี่ ข้างหลังเป็นตะโพนครับ ที่ระลึกพิธีไหว้ครูที่10 กันยา2513นี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ครับ พี่เหรียญไหว้ครู พ่อแก่หลังตะโพนผมขอ500พี่500บาท เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนี่พี่ นะครับ เหรียญพ่อโอภาสี นี่ครับเหรียญพุทธบูชาหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดนี่พี่ นี่พี่สวยๆเลยพี่นี่ครับ สวยๆคมๆเลยพี่นี่ครับดูครับ โอภาสีนี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ครับ อาสมบางมดนะครับ นี่ครับ นี่พี่ สวยๆคมๆเลยครับหลวงพ่อโอภาสีผมขอ500บาทพี่500บาทเหรียญต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่ นี่สวยๆเลยพี่ ปู่เอี่ยมวัดหนังนี่พี่ นะครับ สวยพี่สวยครับดูครับนี่ครับ สวยๆเลยพี่ สวยๆคมๆเลยพี่นี่ครับนี่พี่ หลวงปู่เอี่ยมพี่ปู่เอี่ยมวัดหนังเลยพี่ นี่ครับ สวยๆเลยพี่ ดูครับ ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมผมขอ500 บาทครับ500 บาทและถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับที่จะปิด ดูและชอบนะครับอยากจะปิดเลยก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0906930507หรือจะเป็นที่ ID Line นะพี่ PAO041238 นะครับทักมาได้โทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงนะครับและมากันชิ้นสุดท้ายพี่นี่ภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมพี่วัดหนองโพนี่พี่สวยๆเลยพี่มาพร้อมเลี่ยมนะครับข้างหลังตีหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่มาพร้อมเลี่ยมเลยพี่นี่พี่สวยๆเลยพี่เนี่ยครับสวยเลยพี่สวยเดิมครับสวยเดิมเลยนี่ครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี่พี่สวยๆหลวงพ่อเดิมผมขอ400พี่ขอ400 บาทนะพี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ร้านจั่นเจาพระเครื่องและจะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไปนะครับวันนี้ร้านจั่นเจาพระเครื่องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ